ครับพี่น้อง FC ครับคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิงนะครับชุดเสื้อสูบพลังลาซาด้านะครับพี่น้อง FC นะภายในกล่องจะมีอีหยังแหน่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ขออนุญาตทำการแกะกล่องเลยนะ จริงๆแล้วแกะแล้วล่ะนะครับพี่น้อง FC แกะตั้งแต่วันที่ของมาส่งแล้วว่าของครบไหมของเสียหายไหมนะครับ อันดับแรกเมื่อเราถอดกล่องออกมาเปิดกล่องออกมานะครับ สิ่งที่เราได้เจอก็คือนี่เลย ชุดเสื้อสูบนะครับพี่น้อง FC นะ ชุดเสื้อสูบนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างเอ่ยนะครับ ชุดเสื้อสูบนะอ่าตรงนี้เมื่อเราถอดออกมาเป็นอย่างแดงๆอยู่ข้างในอ๋อซองใส่กิ๊บล็อกสลักนะครับซองใส่กิ๊บล็อกสลักนะ ตรงนี้นะครับลูกสูบยัดอยู่ข้างในนะครับ ลูกสูบยัดอยู่ข้างในนะอ่าตรงนี้นะครับพี่น้อง FC ก็ได้มานะครับกิ๊บล็อกลูกสูบเสื้อสูบนะครับ ทีนี้เราไปดูภายในกล่องกันบ้างมีอะไรบ้างเอ่ยนะอ่ามีประเก็นเสื้อสูบประเก็นฝาสูบมาให้นะครับพี่น้อง FC แถมมาเลยนะครับ มีแหวนนะครับแหวน standard หนึ่งชุดนะครับพี่น้อง FC นะอ่าลำดับต่อไปอ่าอะไรนี่ สลักลูกสูบนะครับ สลักลูกสูบก็แถมมานะครับทุกท่านนะ และอะไรเอ่ยอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายนี้ก็คือกิ๊บล็อกอ๋อบอแมนกิ๊บล็อกพี่น้อง FC ชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกเวฟร้อยสิบไอนะครับก็แถมมานำครับพี่น้อง FC หนึ่งชุดก็มีเท่านี้นะครับพี่น้อง